สวัสดีครับผมวิถีบ้านๆข้างทางครับ ฝนมาแล้วครับมาเบิ่งน้ำครับวิ่งเดนี่ แองนี่ครับ อยู่แถวบ้านกุลิงงอเลยครับนี่อ่างเก็บน้ำกุลิงงอกำลังหล่นมาครับนี่ มาเบิ่งครับนี่แม่งเผื่อ โอ้ แม่งเหรอ โอ้ นี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับผมน้ำมาตอนนี้บ่อ่างเก็บน้ำเขาดีบ่ครับ แม่ง นี่เบิ่งครับนี่น้ำมาตะอ่างเก็บน้ำมัน กุลิงงอครับนี่ ผมพักผมเนี่ยครับนี่ โอ้
ขอหน่วยสนับสนุนมาแน่เนี่ย
ครับ เพีย น้ำมาคักมาเนี่ยครับเพีย
ตัวเมืองอุดรนะครับ ที่ด้านหน้ามีตัวเมืองอุดรไปจากนี่นะครับ
จังบ่บาทนี่ แต่บ่ครับปลายเมียทั้งนี้นี่
ได้ปลาจังไรไปเอาน้ำมันมาซอยไปหยัง
โอ้บ่
เจ้ามาไกลได้คิดอยู่นี่บ่
เดี๋ยว
เดือดร้อนเป็นผู้ขาแล่นไปหาพญานาคตะเด็กเด็กคน
เอาครับค่อยเฮ็ดเป็นร่างใจให้ครับเป็นร่างใจให้โอ้มันอันตัวนี่ของเซิง มันอันอันนี้เนาะ นี่ฝักเซิงสูงกว่าทั้งนี้แสดงว่าทั้งนี้
มันต้องขยายตัวนี้ไปใส่ริมพุ่นขยายตัวนั้นไปพุ่นเวลาน้ำมา
มัน เออสงสัยมันนั่น
มันจอม
มันจอมแมนแคบครับแมน
บอกไหนกับพี่ผู้ใดเพื่อนเบิ่งให้ดอก
เอานี่ละจะได้เห็นบัตรนี้ละบัตรนี้
เบิ่งให้แน่วะนะ
จังว่าจะได้เห็นบัตรนี้ละครับนี่
แต่เป็นเดือนร้อนได้3 ปีซ้อนเลยนี่
โอ้3 ปีซ้อนแล้วมาเบิ่งเด้อหน่วยงานไหนครับว่าซอยเพิ่นแน่นี่ยุคกุดลิงงอครับนี่มันแคบพะนะเพิ่นว่านี่
เอ๊ะ
ไปดู
บ้านบ้านเนี้ยนะเดี๋ยว
โอ้อะไร โอ้ทางนี้ต่ำครับแต่น้ำทางผิดต้นสีล้น
บ้านที่ท่วมเฮียนเลย
จังหวะ โอ้นี่บ่อันนี้มันออกไปไหนวะครับนี่
อันนั้นคนนั่ง
โอ้ครับ นี่
มาเบิ่ง
มาเบิ่งเด้อครับมาหลอกข้องให้เพิ่นนะครับเด้อบ้านกุลิงงอครับนี่หน่วยงานครับมาเบิ่งเด้อครับนี่ น้ำมาตาไอ้อ่างเก็บน้ำกุลิงงอนี่แหละครับ เอาใจซอยครับ